สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เรื่องของเซตจำกัดและเซตอนันต์นะครับพิจารณาเซตต่อไปนี้นักเรียนพิจารณาเซตต่อไปนี้นะครับ A เท่ากับหนึ่ง สอง สาม ไปจนถึงห้าสิบ มีจำนวนสมาชิกเท่ากับกี่ตัวครับนักเรียนห้าสิบตัว B เท่ากับ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกและ x มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่ง เอาลองนักเรียนลองคิดดูนะครับอะไรเอ่ยที่มันมากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่ง มีจำนวนสมาชิกเท่ากับศูนย์ตัวซึ่งก็คือมันไม่มีนั่นเองนะครับนักเรียนสำหรับ C เท่ากับหนึ่ง สอง สามแล้วก็จุดๆๆไปเรื่อยๆมีจำนวนสมาชิกนับไม่ถ้วนและไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ ทีนี้จากเซต A เซต B สามารถบอกจำนวนสมาชิกของเซตได้ เรียกเซตลักษณะนี้ว่าเซตจำกัด ทีนี้ถ้าเป็นเซต C นะครับ เราไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกของเซตได้ลักษณะนี้เราจะเรียกว่า เซต อนันต์ไปเรามาดูบทนิยามของเซตจำกัดและเซตอนันต์นะครับเซตจำกัดเป็นเซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากับศูนย์หรือ เท่ากับจำนวนเต็มบวก นะครับเซตอนันต์เป็นเซตที่ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกของเซตได้ เซตว่างเป็นเซตที่ไม่มีสมาชิก เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ มีวงเล็บปีกาหรือสัญลักษณ์นี้นะครับเขาเรียกว่าตัว phi นะครับจำนวนสมาชิกของเซต A เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ N วงเล็บ A นะครับเป็นการเขียนเซตของจำนวนสามารถใช้สัญลักษณ์แทน เซตของจำนวนต่างๆได้ดังนี้นะครับสัญลักษณ์แรกนักเรียนดูนะครับตัว Z นะครับลูก Z แล้วก็มีเครื่องหมายบวกข้างบนอันนี้ครับอันนี้มันจะแทนเซตของจำนวนเต็มบวก นะครับอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม จุดๆไปเรื่อยๆนะครับสัญลักษณ์ที่สองตัว Z นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายลบข้างบนอันนี้แทนเซตของจำนวนเต็มลบนะครับตัวอย่างก็อย่างที่เราดูเห็นก็จะเป็นลบหนึ่งลบสองลบสามแล้วก็จุดๆไปเรื่อยๆสัญลักษณ์ที่สาม Z แล้วก็ ยกกำลังศูนย์นะครับแทนเซตของศูนย์ ก็คือสมาชิกก็คือศูนย์นะครับตัวต่อไปสัญลักษณ์ต่อไปคือ Z ธรรมดาไม่มีอะไร ห้อยอยู่ข้างบนนะครับแทนเซตของจำนวนเต็ม Z หรือ อย่างเช่นนะครับดูนะครับจุดๆลบสามลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับสัญลักษณ์ต่อไปคือตัว n แทนเซตของจำนวนนับ นะครับก็คืออย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับตัวต่อไปคือตัว Q แทนเซตของจำนวนตรรกยะ นะครับ Q แล้วก็ตัวแดชข้างบนแทนเซตของจำนวนอตรรกยะ นะครับตัวสุดท้ายก็คือ R เซตของ จำนวนจริง ในหัวข้อถัดไปนะครับเซตที่เท่ากัน นักเรียนพิจารณาเซตนี้นะครับสามเซตนี้เซต A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือสมาชิกของเซต A นะครับต่อไปเซต B x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มและ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับหก แสดงว่าเซต B มีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับต่อไปเซต C เท่ากับ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มและ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าหก ครับดังนั้นสมาชิกของเซต C ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ทีนี้จากสามเซตนี้ จะเห็นว่าเซต A และเซต B มีสมาชิกเหมือนกันทุกตัว และมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน จะถือว่าเซตทั้งสองคือเซตเดียวกัน นั่นก็คือเซต A เท่ากับเซต B เขียนแทนด้วย A เท่ากับ B ทีนี้มาดูเซต B กับเซต C ครับปรากฏว่ามีสมาชิกไม่เท่ากัน ซึ่งมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวในเซต B ที่ไม่ได้อยู่ในเซต C นักเรียนรู้ไหมครับคือเลขอะไรครับ เลข เลขหกนะครับดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าเซต B ไม่เท่ากับเซต C นะครับเขียนแทนด้วย B ไม่เท่ากับ C นี้เรามาดูบทนิยามของเซตที่เท่ากันนะครับเด็กๆนะครับ อ่าเซต A นะครับเท่ากับเซต B หมายถึง สมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกทุกตัวของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกทุกตัวของเซต A มาดูตัวอย่างเซตที่มันเท่ากันนะครับ ครูกำหนดเซต A เท่ากับ สอง สี่ แปด เซต B ห้า แปด เซต C แปด สี่ ห้า เซต D ห้า สี่ แปด ให้พิจารณาว่าเซตใดบ้างที่เท่ากันและเซตใดบ้างที่ ไม่เท่ากัน เอาเซตที่มันไม่เท่ากันก่อนนะครับ คู่แรกก็คือ A กับ B A ไม่เท่ากับ B เพราะ มีสองเป็นสมาชิกของเซต A แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B คู่ต่อไปเซต B ไม่เท่ากับเซต C เพราะอะไรครับเพราะมีสี่เป็นสมาชิกของเซต C แต่สี่เนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต B ต่อไปเซต A ไม่เท่ากับเซต D เพราะมีอะไรครับมีสองเป็นสมาชิกของเซต A แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต D อะไรอีก และมีห้าไม่เป็นสมาชิกของ เซต D แต่เป็นสมาชิกของเซต A นะครับเซตที่มันเท่ากันดูเซตที่มันเท่ากัน ก็คือเซต C กับเซต D นักเรียนสังเกตดูเซต D กับเซต C นะครับ D กับ C เพราะสมาชิกทุกตัวของ C เป็นสมาชิกทุกตัวของของ D และสมาชิกทุกตัวของเซต C เป็นสมาชิกทุกตัวของเซต D นักเรียนสังเกตดีๆนะครับเป็นทุกตัว แปด สี่ ห้า กับ ห้า สี่ แปด มันจะสลับที่ ก็แล้วแต่แต่แต่มันเป็นสมาชิกตัวเดียวกันเราก็ถือว่าเซตสองเซตนั้นมันเป็นไงครับ เท่ากัน ให้นักเรียนเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก ฟังดีๆนะครับแบบแจกแจงสมาชิกนะครับข้อหนึ่งเซตของจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วย กอไก่ มีอะไรบ้างครับมี กระบี่กาญจนบุรีกาฬสินธุ์ กำแพงเพชร มีอีกไหมครับ ถ้ามีก็เพิ่มลงไป ครับข้อสองเซตของจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่าแปด นั่นก็คืออะไรครับที่น้อยกว่าแปดก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับข้อสาม เซตของพหุคูณของเจ็ด ก็คือเอาง่ายๆก็คือสูตรคูณแม่เจ็ดนั่นแหละพหุคูณนะครับก็จะมีเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด สามสิบห้าก็ไปเรื่อยๆจุดๆไปนะครับข้อสี่นะครับ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มลบ แล้วก็ x ยกกำลังสองแล้วมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ก็คือจำนวนเต็มลบเราเอามายกกำลังสองและให้มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่อะไรครับลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับหัวข้อถัดไป เอกภพสัมพัทธ์นะครับลูก ในการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกนะครับเราต้องกำหนดเซตขึ้นมาเซตหนึ่ง โดยจะไม่กล่าวถึงสิ่งใดนอกเหนือจากสมาชิกของเซตที่เรากำหนด นะครับเราเรียกเซตนั้นว่าเอกภพสัมพัทธ์ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์สัญลักษณ์นี้นะครับตัว U ตัว U นะครับอ่ะทีนี้มาดูบทนิยามบทนิยามนะครับเอกภพสัมพัทธ์คือ เซตที่กำหนดขอบข่าย ในการพิจารณาสมาชิกของเซตที่กล่าวถึง สรุปง่ายๆก็คือเซตทุกเซตที่เราพูดขึ้นมาเนี่ยอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์หมดเลย นะครับนักเรียนลองจินตนาการไปถึง จักรวาลนะครับดวงดาวต่างๆพระอาทิตย์ดาวดาวโลกดาวเสาร์ดาวพุธดาวพฤหัส เหล่านี้คือเซตที่อยู่ในจักรวาลซึ่งจักรวาลก็เปรียบเสมือนเอกภพสัมพัทธ์ นะครับอ่ะทีนี้นักเรียนพิจารณาเซตนี้ครับลูก A เท่ากับ x โดยที่ x มากกว่าลบห้าแต่น้อยกว่าห้า เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับ เรียนจำสัญลักษณ์นี้ได้ไหมครับตัว z บวกก็คืออะไรครับ ก็คือจำนวนจริงบวก นะครับเมื่อเห็นว่าเอกภพสัมพัทธ์ เป็นเซตของจำนวนเต็มบวก ซึ่งเซต A มีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่างลบห้าและห้า นะครับจะได้สมาชิกในเซต A คืออ่าทีนี้เราก็มาดูว่ามีจำนวนไหนบ้างที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างลบห้าถึงถึงห้าก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับดังนั้นเซต A ก็คือ หนึ่ง สอง สาม และสี่ นี้ดูตัวอย่างนี้นะครับ เรากำหนดเซต B เท่ากับ x โดยที่ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ ครับ ให้เขียนเซต B แบบแจกแจงสมาชิก เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับ จำนวนเต็ม ข้อสองให้เขียนเซต B แบบแจกแจงสมาชิกเมื่อเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับ จำนวนเต็มบวก ทีนี้มาดูวิธีทำข้อหนึ่งนะครับเมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนเต็ม จะได้สมาชิกในเซต B ก็คือ ลบสองและสอง นะครับดังนั้นเซต B เท่ากับ ลบสอง สอง เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับจำนวนเต็ม ข้อสอง เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นจำนวนเต็มบวก จะได้สมาชิกในเซต B คือ สอง ดังนั้น B เท่ากับสองเมื่อเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับ จำนวนเต็มบวก จากตัวอย่างนะครับในการกำหนดเอกภพสัมพัทธ์ที่ต่างกัน อาจทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ต่างกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนจึงกำหนดเอกภพสัมพัทธ์ ในการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข เช่นครับ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก โดยที่ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ซึ่งก็คือเท่ากับสองนั่นเองนะครับ หรือ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม โดยที่ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ลบสอง กับสอง นะครับ มาดูกิจกรรมนี้นะครับนักเรียนให้นักเรียนจับคู่เซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกตามเซตของเอกภพสัมพัทธ์ที่กำหนด จับคู่นะครับลูกอ่ะดู อันแรก x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก <coughs> โดยที่ x ยกกำลังสองลบห้า มากกว่ายี่สิบ ครับนั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือมีอะไรบ้างมีหก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ข้อสองนะครับ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มลบ โดยที่ x ยกกำลังสองลบห้า มากกว่ายี่สิบ อาจจำนวนเต็มลบเรามายกกำลังสองแล้วมากกว่ายี่สิบก็จะมีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ลบหกลบเจ็ดลบแปดลบเก้าลบสิบ นะครับ ข้อสุดท้าย x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม โดยที่ x ยกกำลังสองลบห้ามากกว่ายี่สิบ จำนวนเต็มนะครับ ก็จะมี อะไรครับ ลบแปดลบเจ็ดลบหก แล้วก็หกเจ็ดแปดไปเรื่อยๆนะครับ